โอ้ยพี่น้องย่างไปย่างมาข่อยพ้อเห็ดผึ้งมันกินได้บ่บอกข่อยแน่เด้อบานข่อยฟ้าวอัน อันห้องหาป้าเอ็มว่าสันนี่เด้ นี่นี่มันเป็นเห็ดผึ้งอันสีแดงๆข่อยพ้อมื้อนั่นล่ะแต่ว่าอันข่อยเคยกินและเด้อพี่น้องบ่แม่นบ่เคยกินข่อยเคยกินแล้วครั้งก่อนแต่ว่าข่อยก็รอดมาได้แต่ว่ารอบนี้ข่อยเห็นมันหลายโพดข่อยก็ตกใจบานเนี่ย เฮ้อเพราะว่างวดก่อนนี่ข่อยแกงใส่อันนั้นใส่กับเห็ดนางรมบานนี่ข่อยก็เลยรอดหรือหรือจังใดหั่นนะข่อยอยากรู้ว่ามันเป็นเห็ดผึ้งอีหยังเห็ดผึ้งขาค่ำแม่นบ่พี่น้อง นี่แหมเฮ้ยเป็นป่าเป็นป่าเลยบานมื้อนั้นพ้อดอกเดียวบานนี่ โอ้ยมาหลายแท้บานนี่ละ หืมย่างออกมาจังใดมาพ้อ ข่อยว่าสิกินได้อยู่ติเนาะพี่น้องเนาะ กินได้บ่ <laughs> แต่ว่าข่อยกินแล้วข่อยบ่ตายนะแต่ว่าข่อยก็อยาก ให้มีคนมั่นใจมาอัน ยืนยันให้ข่อยคุณทายาหรือว่าป้าเอ็มเนาะบานสิเขามาพ้อ ป้าดพี่น้องหลายเติบอยู่ได้ เฮ้ยพี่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 โอ้ยดอกอ้ายบ่ค่อยเจอ น้ำเยอะพี่น้องข่อยก็ตกใจเบิดข่อยก็ท้องเบิดแห้ง ขอประทานอภัยเด้อ ว้ายเห็ดอีหยัง เห็ดนาแลนางัวก็มี อ้าวมาสร้างว่าเถอะบัดนี้ อืมอืมอืม พุ่นน่ะ ว้ายนี่ดินี่ดิพุ่น อันก็เห็นเมื่อวานนี่ดอกหนึ่งเหี่ยวๆอันอันเอ้ยอันงามๆอยู่ดอกหันบ่เหี่ยวดอก แต่ว่าก็เห็นมีดอกเดียวข่อยก็ว่าอยู่โอ้ยเห็ดผึ้งอีหยังข่อยยังได้หัวอยู่ เฮ็ดคลิปข่อยหัวขวนเติดเติดเจ้าของอยู่ว่ามันคือมีดอกเดียวพะนะ บ้านนี่เป็นป่าเลยอยู่นี่ว้าย ขอให้กินได้นะแม่ว้ายพี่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 พูดน่ะพูดน่ะนี่คือกันพี่น้องว้ายเอออันนี้ก็ล่างงามเลยนี่ ว้าวพูดน่ะ แม่นอยู่ดอกล่างผึ้งนี่ข่อยว่าข่อยข่อยกินได้อยู่ เพราะข่อยเคยกินอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งท่านผู้รู้มาก่อนไอ้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเห็ดเดี๋ยวเขาเจ้าก็มาเม่นถามข่อยบอกข่อยดอกคุณทายาท คุณทายากับอันป้าเอ็มเด้อ ผู้ซ้ำนั่นเป็นอาจารย์ข่อยนี่เห็นบ่ นี่ อืม เบิ่งข่อยสิเก็บมากองไว้ให้เบิ่งเด้อ ข่อยขอพ่อบักหลายหนึ่ง นี่ อยู่ใส่อีกเนาะ บางหนึ่งหันเห็นอันก่อนสิจับคลิปมาถ่ายเห็นอากลากอยู่เด้เดี๋ยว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  อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข่อยดีใจว่าแม่นหยังดอกอันนั้นเฮ็ดข่อยมักซ้ำหนนะเฮ็ดเผิงนี่อันอันรอบแรกข่อยคือบ่ตายซั่นเด้ข่อยก็เลยอยากมั่นใจว่ารอบนี้ข่อยเห็นหลายโพดก็ตื่นท่วงหนนะพี่น้อง ก็ตื่นตื่นท่วงมา <laughs> สิยังบ่เนาะบาดนี้รอบนี้ซั่นดอก อืมมันกินได้บ่พี่น้อง ข่อยว่าได้อยู่ดอกเพราะว่าข่อยข่อยบ่ตายรอบที่แล้ว หรือว่าเที่ยรอบนี้มันเป็นจังไดซั่นเด้ อืออืออือย่างหาอีกก่อนข่อยสิอ้อมเขาไปเอาหมองหันข่อยเห็นอีกหลายกว่านี้อยู่ แต่ว่าข่อยก็อันทำส่งเป็นย่างเสเวอเสเวิร์ดก่อนเด้อเออเออให้ข่อยย่างเซินซะก่อนแหน่ ข่อยตื่นเต้นอยู่ อืม ข่อยพ้ออยู่ข้างหน้าน่ะเดี๋ยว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  อืมมองนี่อีอีอีอมนี่นี่บ่ มันก็สิออกไปเบิดนั่นล่ะมั้งนี่มันบ่ เพราะว่าเมื่อวานนี่พ้อดอกเดียว อันนี้ พ้อดอกเดียวเมื่อวานนี่บ้านนี้ ข่อยย่างเขามาเลิกจักหน่อยข่อยก็เลยพ้อ อีกสั่นเด้ข่อยก็เลยเป็น สงสัยว่า เออ อ้อมอวยเขามากันบัด เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวใจเย็นๆอย่าเพิ่งว่าให้ข่อยเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อัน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  นั่นเห็นบ่ นั่นเห็นบ่นี่ดอกหนึ่ง แดงไปแล้วอยู่นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่ นี่ดอกน้อยๆมัน อืมมันเอาขามันถิ่มออก เฮ้ยแต่มัน อันนี้เนาะ ข่อยก็เก็บคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องอื้อ อื้อ นี่ใส่อีกล่ะหั่นนี่ว่าหันเห็นอากลากอยู่ ตื่นเต้นย่างเสเวอเสเวิร์ดไปใส่เนาะข่อยก็เลยเด้อเด้อเด้อ อืม ว่าหันก็ยังพออยู่นี่จ้ะ อ้าวย่างเขาใหญ่แมงมุมเกาะหัวข่อยอ้าวอ้าวอ้าว จะเป็นบ้าตื้มได้นี่ เฮ็ดอีหยังนั่นน่ะ เสียงแมวน้อยฮ้องสวดๆอยู่ อย่าออกมานะคะลูกอย่าออกมานะ ไม่ออกมาลูกจ๋า แมวน้อยแมวน้อยมันร้อง ไม่ออกมานะคะลูก ไม่ออกมาจ้ะแม่หนูไปไหนคะ อุ้ย แมวจรพี่น้องแมวจรแมวน้อยมันคลอดลูกฉันก็ต้องรับเลี้ยงมันอีกนั่นแหละ ฉันรับเลี้ยงป้อนนมป้อนข้าวอยู่นี่เนี่ย เฮ้ย อยู่นั่นแหละลูกจ๋ามันได้ยินเสียงข่อยพี่น้อง ได้ยินเสียงแม่ใส่ละเอออะไอตายตะถ่วงให้หมู่เพิ่นเบิ่งเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตื่นเต้นอยู่ ไม่ร้องนะเดี๋ยวสัตว์ร้ายมานะลูกไม่ร้องไม่ร้องลูกคนเก่งลูก ใส่ละเหรอ อัน ไปเห็นเสเวอเสเวิร์ดไว้ใส่ละบังหันข่อยเว้ย ปวงแล้ว ข่อยเห็นไว้บักหลายมันได้หันมันเด้อ ใส่ล่ะ เอาอยู่ไสล่ะว่าสิโซ่ให้หมู่เบิ่งแต่ก็หลายเติบอยู่ได้น่ะเนาะเป็นซาวดอกแล้วข่อยพ้อนี่ ไม่หยังล่ะ มันมาถิ่มระเบิดใส่ข่อยเด้อ อืม อืม โอ้ยพี่เดเห็นบ่นี่ดอกหนึ่ง นี่ไงดอกหนึ่งนี่ไงนี่ไง อืม โอ้นี่ไงดอกตรงนี้ไงดอกหนึ่ง อืม พุ่นน่ะ โอ้ยงามซ้ำพี่น้องงาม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  นี่ไงจ๊ะ นี่ไงจ๊ะนี่เห็นบ่โอ้นี่ไงจ๊ะ น่ะนี่ไงจ๊ะ เก็บมาใส่ถังให้หมดเลยโอ้นี่ไงจ๊ะ โอ้แสดงว่ากำลังออกบ่นี่เห็ดเนี่ย เห็ดผึ้งเนี่ยมันน่ะเห็นบ่งามเนาะพี่น้องโอ้ยนี่ดอกหนึ่ง อืม กำลังออกหลาย อืมแสดงว่าหน้าบ้านก็สิมีอยู่ด้วยนี่ อืมเห็นบ่ว้ายน่ะเห็นบ่ กินได้คักๆล่ะนี่เห็ดอันนี้ พุ่นน่ะว้ายพี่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  ว้าวสองดอกจ้าสองดอกจ้า นี่ไงจ้า อืม เนี่ยนี่ไงจ้าดอกสวยเลยเนี่ย ว้าวสวยงามเลย อืม อืม จะใส่มีอีกบาน เซินหาทำไม เออ ก็ดีเถอะ แต่หลายเติบอยู่ นี่มองมันอีกบ่ โอ้แสดงว่ามันสิอยู่นี่ตัวนี่บัดนี่ ปีรุ่นข่อยก็สิเขียนบันทึกไว้เด้บาด ว่าข่อยพ้ออยู่จุดใดข่อยสิเขียนไว้ตัวพี่น้อง อืมอืมอืมคันหู จักมันย่างย่างอีหยังเข้าหูดังข่อยโอ้ มันจุมันจ่อ นี่ข่อยก็เอาอัน <laughs> ลักมาปักไว้เนี่ย เฮ้ยหาเก็บลักเก่ามาปักไว้ว่าสิเฮ็ดหัวหม่องนี้นะ บาดนี้มัน มันบ่คือ ญาติมีปัญหากันกับอันเพียนบ้านเดี๋ยวข่อยสิรื้อออกอยู่ ก็จะมีปัญหากับเขา เพราะว่ามันต้องยินยอมเขาว่าอัน เจ้าสิปักหมองใดถึงว่าเห็นเขตแดน มันก็บ่ปักได้เด้พี่น้อง แบบเขาบ่มีหัวกันนะนะพี่น้อง ข้อยย้านมีปัญหากับเขาพ่อใหญ่ว่าอย่าไปหาเห็ด ข้อยก็สิได้มาถอนออกได้บาด เฮ็ดไปทั่วละข้อย อิหยังล่ะอยู่หั่น สิเบิดแล้วติเนาะ เฮ็ดอีหยังนี่ เฮ็ดนั่งล่มนั่งเล่ม